สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่หกเดือนเก้าปีหกแปดนะครับผม สูตรเม็ดเดียวนะครับ เมื่อวานนี้ผมให้แปดนะ นะผมให้แปดนะ ผมเน้นเป็นพิเศษแล้วก็ปกตินะ ก็จะเข้าเป็นรอบปกติ ปกติออกมาแปดเจ็ด บนแปดเจ็ดนะ เอ่อบนแปดเจ็ดเนาะล่างนะ ล่าง ล่างแปดห้านะ เลขแปดมาบนล่างเลยนะสำหรับ ปกตินะ นะแค่น้อยเดียวนะ เป็นรอบปกติ อ่ะก็มาตามกันต่อ ฮานอยนะครับ เด่นเม็ดเดียวนะ เด่นตัวเดียว สามฮานอยวันนี้ก็จะเป็นเลขห้านะ ห้าแน่นอนนะครับ ก็จะมี ห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม วันนี้ขอให้มีห้ามาแล้วกันเนาะ เอ่อ ก็จะเน้นเป็นปกติมากกว่านะ ปกติกับ V นะ พิเศษก็เผื่อๆไว้แล้วกันเนาะ ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นห้าหนึ่งห้าสองห้าสามแล้วก็ห้าเจ็ดนะครับ อ่ะขอให้มีห้ามาวันนี้ สำหรับแนวทางนะครับฮานอยสูตรเม็ดเดียวก็จบไปแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ